ผมโดนผีหลอกกุ๊กกุ๊กกูกุ๊กกุ๊กกูแต่โดนเธอหลอกโอ๊ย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 
นี่ใครอ่ะ
นี่ไม่ธรรมดาเป็นลูกน้องที่มีความเหี้ยมโหด1
ใช่
ต่อ 10เจอมาแล้ว
ยังไงอ่ะ
ฮัทโธ ลาบคาบ ไม่เชื่อลองเรียกมาเนี่ย
เฮ้ย ออกมา
เฮ้ย
ใครเก่งจริงออกมาได้ว่า
ใครเก่งจริงอ่ะออกมาเลย นักเลงอย่างฉันอ่ะใบกระท่อมมากิน กินแต่กระดาษชู่
เล่นแข็งเป็นไม้กระดานเลย
เด็กมันร้อง
เล่น
แกน
ถามจริงๆอ่ะแจ็ค
ครับ
ใครเขาจ้างทำการแสดง เวลาเขาตีเนี่ยมึงต้องเจ็บปวดยืนเป็นสักกระเบือ
ทำไม เอาใหม่เอาใหม่ทำการแสดงใหม่
เอาใหม่ เอา
เอาไหมให้รู้
เอาแบบยังไงสอนน้องเขา
สอนผมดิ
อย่างเงี้ย
สอนผมดิลูกพี่ ลูกพี่สอนผม ถ้าลูกพี่ไม่สอนผมแบบผมจะเป็นไหม
โอ้โหเอาสิเอาสิ
ลูกพี่เข้าใจไหมล่ะลูกพี่เข้าใจไหม
แจ็คไปทางไหนก็ไปทางนั้นเลยดีกว่า
นี่ยังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลยเนี่ย
พี่ถามแจ็คจริงๆเคยทำการแสดงที่ไหนมาบ้าง
ว่า
ไอ้ที่ขึ้นหน้าชูตา
หนังไง
เวลาเขาเข้ามาตีเราก็ต้องฟุบลงไปแล้วบอกว่าใครก็ได้มาอีกนี่
โอเค
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างงี้เดี๋ยวยายจะร้องนี่แกไปยืนฟังฝรั่งด้วย
ได้
เดี๋ยวเรียกพวกมาเดี๋ยวลองแสดงให้น้องเขาดูหน่อยว่าเวลาตีแล้วก็ต้องทำยังไง โอเคไหม
เอาอย่างนั้นเลย
ใช่ยืนนี่ยืนแล้วเรียกออกมา
ดูแจ็ค เวลาการแสดงน่ะไม่ใช่ยืนเป็นสักกระเบือยันเรือรบ
ได้ลูกพี่
ต้องรับแอคเข้าใจไหม
ครับลูกพี่
เฮ้ยใครก็ได้ออกมาเลย
ออกมาเลย สั่นเลย
โถ่ เล่นเป็นไหมอย่างเงี้ย เล่นเป็นไหมอย่างเงี้ยรับแอคเล่นเป็นป่ะ
คือก็นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาได้
ผมเข้าใจแล้วลูกน้องก็ต้องเลียนแบบลูกพี่ก่อนไง
ใช่
เอาเรียกออกมาเลย
เฮ้ยใครหน้าไหนออกมาเลย ลูกพี่ มันไปไหนอะลูกพี่
ได้ไหม
ใช้ได้
ใช้ได้
สนมือไปหมดเลย แจ็ค
ครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ย น้องแกมาอยู่แล้วเนี่ย
ได้เลย เราไม่ต้องห่วง ลูกพี่เชื่อผม ลูกพี่
บอกแจ็คพี่บอกตรง พี่บอกตามตรง
เฮ้ย อย่าตีเลยเนี่ย
แจ็ค
ครับลูกพี่
พี่บอกตามตรง
ว่า
พี่ไม่อยากเล่นกับมึงเลย
ลูกพี่
จริง
ผมเคารพลูกพี่นะ
มึงจูบกูทำไม มึงต้องการอะไรจากลูกพี่ สักวัน มึงคงลูกพี่มึง มาวันแรกมึงก็คึกเต็มที่เลยนะ เพียงวันนี้จะบอกว่ามาจีบน้องแกน
เดี๋ยวขอโทษสองคนนั้นทำการแสดงไปนี่จะเสียชีวิตอยู่แล้วเนี่ย หลานฉันหัวเราะจะเป็นเด็กฮิปฮอปอยู่แล้วเนี่ย
แจ็ค
ครับลูกพี่
โชว์พลาวกัน ให้เขารู้ว่าการจีบหญิง ที่ดี
ลูกพี่ตื่นยังอ่ะ
ตื่นแล้ว
โอเคลูกพี่
แต่กำลังนึกคำอยู่ ว่าจะพูดอะไรที่ให้มันฮา
จัดไปลูกพี่
จัดการจีบโชว์ให้ดูหน่อยสิ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ แจ็ค
อะไร
เดี๋ยว
อะไร
เริ่มยังเนี่ย
เอายังอ่ะ
เริ่มยัง หน้าตาโดนแล้วงงๆ
กำลังไป
ไปจีบแบบลีลาลูกทุ่ง เก๋าๆที่เตรียมนัดไว้ข้างหลังน่ะ
ได้ลูกพี่
เอาให้ฮาที่สุด เหมือนกับให้ฮาขาดใจที่พี่ขำฮาที่แตกที่แตกเนี่ย จัดการเลย
ได้เอาให้ฮาแล้วลูกพี่
เอาให้ฮาแจ็คถึงแม้จะเป็นคำพูดที่ทำให้เราเกรงแต่เราต้องฉายแสง
ผมรักลูกพี่ ผมรักลูกพี่ พี่ ผมไม่ทำให้ลูกพี่ดู พี่ดู
เอ้ามาได้ยังไงเนี่ย
พี่ถามแจ็คจริงๆ เคยหันเหเปลี่ยนแปลงชีวิตไหม เคยใช่ไหม
ไม่เคยครับลูกพี่
เมื่อกี้ตอนจูบพี่ พี่ยังเฉยๆ ลิ้นเอามาทำไม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เลียอย่างกับไอติม ไป จัดการโชว์จีบให้น้องเขาดูซิว่าเรา
เอาอย่างนั้นเลยครับ
โชว์หรืออะไรนะลูกพี่
โชว์จีบ
ไป จัดไปลูกพี่
เฮ้ย
แกจ้า
นี่นี่
ค่ะ
ขอเบอร์ได้ป่ะ
โอ้โหอ้าวทำไมอ่ะน่ะ
พี่มุกอันไอ้ที่ซ้อมมันคืออะไรนะ
เอ้า
น้องลืมอ่ะ
เอาไปปรึกษาพี่เขาก่อน
ไอทีเอาทีเด็ดมาเลย
อ๋อทีเด็ดเลยนะลูกพี่นะ
ทีเด็ดเลยที่วันที่เล่นให้ซ้อมให้พี่ดูอ่ะพี่ชอบมากเลย
ได้ ได้เลยลูกพี่
ขำยงคล้อง ตึงเลยใช่ใช่
ใช่ป่ะใช่ป่ะตอนซ้อมใช่ป่ะเอาโอเคครับผม
ใช่
อะไรเนี่ยเอ็งจะทำอะไรเนี่ย
ทำไม่ได้ก็ออกมานะ
พวก
โอ้ย
ขอโทษเถอะพวกแกเล่นกันไปเนี่ยยาวจากบ้านไปจะถึงตรงนู้นเลย
ย้ายไหน นี่จะย้ายถิ่นฐานไปหมู่บ้านข้างหน้าแล้วนะเนี่ย
อ๋อ
อ่ะลองดูสิ
เคยเล่นมากี่เรื่องแล้วหนังอ่ะ
หลายเรื่องครับลูกพี่ล่าสุดนี่ฤดูที่ฉันเหงาครับลูกพี่
เป็นไง
ป๊อปคอร์นในตู้เหลือบานเลยตอนนี้
มาเริ่ม
ครับผม
ใจเย็นๆนะลูกไม่ต้องหวั่นไหวลูก
ค่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ย้ายไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อ คุณแกนครับ
ค่ะ
คุณมีแฟนหรือยังครับผม
ยังค่ะ
ผมขออนุญาตไปอยู่ในหัวใจของคุณได้ไหมครับผม
โอ้โห
ใช่หาตรงนี้ป่ะพี่
เงียบ
ที่พี่บอกอะใช่ป่ะ ใช่ป่ะที่บอกว่าพอเดินไปปุ๊บแล้วก็พูดเลยใช่ป่ะ
พี่รู้สึกว่าวังเวงยังไง เหมือนเล่นมุกในป่าช้า
มันต้องไง
อ่ะลองดูสิ
เคยเล่นมากี่เรื่องแล้วหนังอ่ะ
หลายเรื่องครับลูกพี่ล่าสุดนี่ฤดูที่ฉันเหงาครับลูกพี่
เป็นไง
ป๊อปคอร์นในตู้เหลือบานเลยตอนนี้
มาเริ่ม
ครับผม
ใจเย็นๆนะลูกไม่ต้องหวั่นไหวลูก
ค่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ย้ายไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อ คุณแกนครับ
ค่ะ
คุณมีแฟนหรือยังครับผม
ยังค่ะ
ผมขออนุญาตไปอยู่ในหัวใจของคุณได้ไหมครับผม
โอ้โห
ใช่หาตรงนี้ป่ะพี่
เงียบ
ที่พี่บอกอะใช่ป่ะ ใช่ป่ะที่บอกว่าพอเดินไปปุ๊บแล้วก็พูดเลยใช่ป่ะ
พี่รู้สึกว่าวังเวงยังไง เหมือนเล่นมุกในป่าช้า
มันต้องไงนะพี่
ก็เข้าไปคุยเลย ได้ฝรั่งเล่นอะไรฝรั่ง
ไอ้ฝรั่งเขาทำการแสดงกันอยู่ไอ้นี่เล่นไก่เฉยเลย จะเล่นอะไร อะไรอ่ะ ไอ้นี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเลยนะเนี่ย
ก็เล่นกันไปสิ
อ๋อเหรอ
แจ็ค
จัดการ
ครับลูกพี่
ไปจีบเธอเพื่อจะพาเธอไปเที่ยวงานวัด
ได้
ชวน
ตัวเอง
เฮ้ย ชวน
อะไร
ชวนเธอไปเที่ยวงานวัด
ได้ลูกพี่ แกนไปงานวัดกันๆแกนครับ
พูดเพราะ แกนครับ
แกนครับ ไปงานวัดกับพี่ได้ไหม
โอ้ย
ถึงพี่จะไม่หล่อนะแต่ข้างขาพี่ดำนะแกน ลูกพี่เขาไม่ไปกับผมอ่ะเพราะอะไรลูกพี่
ทำไมวะ
เขาไม่ไปกับผมอะลูกพี่
เดี๋ยวก็ต้องไป
ทำไมลูกพี่ ทำไม ลูกพี่ทำไมเขาไม่ไปอ่ะ
แจ็คเล่นทางนี้ แจ็คเล่นทางนี้พี่ตกใจหมดเลย ชวนเธอไปเลยไปเที่ยวงานวัด
แกไป
น้องแกไปเที่ยวงานวัดกับพี่แล้วกัน
เงินยายเที่ยงยัดเงินยายเที่ยงเลย
ยายเที่ยง
ฮะ
ฉันขอลูกสาวยายเที่ยงเนี่ยไปงานวัดกับฉันได้ไหม
ไม่
ฉันให้20
เงิน ซื้อฉันไม่ได้ถ้าไม่มากพอ
40เอาไง
เอา40แบงค์เหรอ40แบงค์เหรอ
ยังไง
ผู้ใหญ่
อยากจะบอกว่า
ทำไม
เงินเอามาใบเดียวเอง
ยายถือว่ายายอยากได้แล้วกัน
อยากได้เอา
นี่ไงนี่ไง
ถือว่าเป็นค่าไปเที่ยวงานวัดลูกไม่เป็นไร
จะยัดเยียดไปให้
โอ้ตายแล้วนี่เงินชาติไหนอะลูกเนี่ย
ชาติหน้า
โอ้ ท้อกันเลยพี่น้องคุณเนี่ยไปอย่างนั้นฉันจับเอาร้าน
น้องแกนไปเที่ยวงานวัดกับพี่
ได้
โอเคไหมจ๊ะ
ได้จ้ะได้
ไปนะตามมาครับผม
ไปเลยฮะเดินทางไปงานวัด
สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่ไม่เอา งานมามันต้องแบบเสียงแบบเอ็กโคอลังการอลังการหน่อยสิ
ได้จ้ะที่รัก
อะไรคะ
เสือจะกินกระเทยหรือเปล่า
ไม่แขวนไว้ประดับเฉยๆเป็นเงินรางวัล
มันเป็น prop เอาแบบอลังการใช่ไหมที่รัก
ใช่ใช่
พี่แก้วครับมีแบบว่าเอ็กโคอะไรไหมฮะ ไม่ต้องครับเอาไว้เฉยๆฮะ เมียผมเจ๋งกว่าเยอะฮะ คนนี้ขอบอกเลยว่า3 ล้านก็ไม่ขาย10 บาทเท่านั้นเอาไปเลย
แพงไปไหม
เขาหล่อเล่น
เดี๋ยวถามจริง
จ๋า
คิดจะปะเนี่ย ถามจริงถามจริงเที่ยวปะ
พูดไม่ดูหนังหน้าตัวเองหน้าอย่างกระกบชัยโย สวัสดีครับ
ครับครับครับ
โอ้โห
ไปจับมือจับมือ
เมียผม เมียผม สวัสดีครับ
ครับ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 
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
หลาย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 
ยินดีอย่างยิ่งในวันนี้
นี่
ที่ได้มาร่วมงานกัน
ฮะ
ที่ได้มาร่วมงานวัดกัน
กัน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 
ขอบคุณครับ
ครับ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 
จบแล้ว
แล้วแล้ว
พอแล้วไหม
แล้วแล้วแล้ว
แน่
แน่แน่แน่ อยากก็ด่าอยากก็ด่า
มันจบตั้งนานแล้ว
คืนนี้นอนนอกห้องแน่ เดี๋ยวคืนนี้เราเล่นกันอีกนะ
เอางี้เอางี้มาถึงงานวันแล้วเปิดงานให้อลังการหน่อยดีกว่านะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมจุดพลุจุดพลุไปเลย
ใช่แล้วเราต้องมีการแบบว่าจุดพลุให้ยิ่งใหญ่ชาวบ้านชาวช่องเขาจะได้รู้ไงว่างานวัดมันต้องอลัง
ทีมงานครับเดี๋ยวเตรียมพลุด้วยนะเตรียมพลุหน่อย จุดพลุปุ้ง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 เสียงดังๆเลยนะโอเคนะ
โอเค
ทำไมทำหน้านิ่งวะเฮ้ย
พร้อมยัง
พร้อมแล้วเปิดโชว์เลยดีกว่าพี่แก้วขอเพลงเปิดโชว์หน่อยจุดพลุดังๆไปเลย เดี๋ยวจุดพลุมานะครับ เตรียมดูพลุได้
ฮะ อะไรอ่ะ เริ่มเลยดีกว่าปะ เริ่มปะ
ก็ดีก็รู้สึกชักอายแล้วล่ะเนี่ย
เริ่มมานะ
ไม่ทนเลยเริ่ม
เดี๋ยวมันมีคนมาแล้วงานวัดจริงนะ
จริงค่ะ
เพราะว่าน้องแกรนกำลังพาญาติพี่น้องแล้วก็ผู้ใหญ่มาด้วยนะ
โอ้ดีเลยดีเลยครับ
ถ้างั้นเดินทางมาถึงแล้ว ต่อไป
เอาเฮ้ยนักเลงเหรอเฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับปลาโป่งครับวันนี้ครับปลาโป่งเชิญเลยครับ5 ดอก20ครับ5ดอก20
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ฮะจ่ายตังค์ก่อนค่ะ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
ว่าไงจ๊ะ
นี่หลานแกงอยากได้รางวัลไหมลูก
อยากค่ะ
อยากได้รางวัลก็เอายังไงล่ะพามาเที่ยวก็ต้องเอาไปเอารางวัลมาให้หน่อยสิ
ได้สิอยากได้อะไรนะจ๊ะ
นี่ไอ้โป่งโป่งไอ้โป่งอะ ไอ้โป่งอะ
อย่าบังสิ โป่งใช่ไหม อยากได้กี่โป่งล่ะจ๊ะ
อยากได้กี่โป่งลูก
5ค่ะ
5โป่ง
เยอะไป
ทำไมมาต่อรองทำไมอ่ะ
เอาที่คนมันเล่นได้บ้างสิจ๊ะ
2ค่ะ2ค่ะ
น้อยไป
3ค่ะ
เยอะไป
จะง้างตี เอาเท่าไหร่นี่ล่ะพ่อผู้ใหญ่
เอา4โป่งไหม
4โป่ง
ได้ค่ะ4โป่ง
น้อง
ครับ
พี่อยากได้ลูกโป่ง4โป่ง
ไป
จ๊ะ
อยากได้กี่โป่งลูก
5ค่ะ
5โป่ง
เยอะไป
ทำไมมาต่อรองทำไมอ่ะ
เอาที่คนมันเล่นได้บ้างสิจ๊ะ
2ค่ะ2ค่ะ
น้อยไป
3ค่ะ
เยอะไป
จะง้างตีเอาเท่าไหร่นี่ล่ะพ่อผู้ใหญ่
เอา4โป่งไหม
4โป่ง
ได้ค่ะ
4โป่ง
น้อง
ครับ
พี่อยากได้ลูกโป่ง4โป่ง
ไปยิงเขาทำไมคุณพี่
มาพังลูกโป่งร้านเราอ่ะ
เอาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ครับ ลูกโป่งของเรานะครับ4โป่ง20 บาททับ4โป่งนี้ปลาแตกครบ5โป่งเอาไปเลยรถสปอร์ต
อ่ะ
ปลา
ปลาไหมฮะปลาไหมฮะปลาไหมฮะ
เอาปลาสลิด2
ไม่เอาปลาสลิดเอาไอ้ที่ลูกดอกนั่นนะปลานั่นดูเลย
ลูกดอกอยู่ไหน
ลูกพี่อย่าเพิ่งเล่นผมขอนวดกระโปรงก่อน
ฮะอะไรนะ
นวดกระโปรง
แจ็คเล่นขัดจังเลย
ไม่ใช่
ไปทำการแสดงที่ไหนมาแจ็คมึงเล่นครั้งแรกเลยใช่ไหมแจ็ค
เอาผู้ใหญ่คะ
อะไร
ก่อนจะยิงจ่ายตังค์ก่อน
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเลย
อะไร
ผมเองลูกพี่
นี่
นี่เอาไป
เอาไปกี่ดอก
อ่ะกูจะไม่รู้กูมาเล่นแล้ว
เป็นเจ้าของร้านเองมึงก็บอกไปสิ
หนูให้4 ดอก อีกดอกนึงเก็บไว้ให้หนู
แล้วแต่นะ
เฮ้ยแต่ดุ้งด้วยนะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เชียร์
รางวัลเป็นไรรางวัลเป็นไร
รางวัลถ้าแตกครบ10 ดอกเอาไปเลยรถสปอร์ตแต่ถ้าแตกไม่ถึงผมมีรางวัลปลอบใจให้
ยิง1 ดอกโดนด้วย
ไม่แตก
ไม่แตก
ทำไมอ่ะทำไมไม่แตกอะฮะทำไมไม่แตกอะเล่นง่ายๆอ่ะฮะติ๊กง่ายๆอ่ะ
กูเป็นผู้ใหญ่ ฮะติ๊กอะไรมา ฮะติ๊กฮะติ๊กเดี๋ยวดูเดี๋ยวกระหน่ำตีดู กูตีเปิดงานก่อน เอาละมึงเอา
อันนี้การแสดงแล้วพี่
การแสดงการแสดง
อ่ะ พี่ยิงอ่ะยิงไม่ออกครับ
อ๋อยังดึงเลยลูก
ง้างสิง้าง สมองมีไว้ทำไมง้างสิยิง
เฮ้ยโอ้โหไม่โดน
ไม่โดนพี่
ไม่โดน
ยิงอีก
เหลืออีก2 ดอกครับเหลืออีก2 ดอกครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าเราจะทำแจ็คพอตแตกหรือไม่เรามาติดตามชมกันแจ็คไปฉันได้เล็งเป้าขึ้นแล้วแล้วแจ็คไปยิงลงไปลงไปลงไป
โดนไหมน่ะ
ไม่ยิงเขาทำไม
ไม่ผมก็ถามว่าเราจะซื้อไอ้ได้อะไร
แล้วปืนมาลั่นปืนมาลั่น
มันไม่โดนลูกโป่งอะมันโดนลูกโป่งฉันเนี่ย
พี่เอา
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้ายเราจะมาติดตามชมกันว่าแจ็คจะทำสำเร็จหรือเปล่าเขาจะคว้ารางวัลปลอบใจได้หรือไม่แจ็คเริ่มเล่นแจ็คเริ่มเล่นแจ็คเริ่มเล่น แล้วแจ็คก็ยิง
ยิงไงฮะ
ช้า ไม่มีฮายิงอันเนี้ยยิงไม่ ให้ตายยิงฮาให้จีบ ยิงฮามีแต่เงียบสนิทมีอยู่สองอย่าง
เอาละครับแล้วแจ็คก็เล็งเข้ามาแจ็คหาไกลแล้วยิงไปโอ้โห
ไม่ได้อะผู้ใหญ่
นิดเดียวเองอ่ะ
อดเลยอะน้อง
รางวัลปลอบใจรางวัลปลอบใจ
รางวัลปลอบใจไป
เป็นเดือนโป้นะจ๊ะ
ปีโป้
ทุกคนเล่นกับฉัน
เมียนี่ตลกเหลือเกินนะจ๊ะ
เดือนโป้ เดือนโป้
อะไรอีกอะอะไรอีก
เล่นสกูอยากวิ่งเข้าโรงเลย มีอะไรมีอะไรจริงรางวัล
แม่ของรางวัลค่ะเดือนโป้
เดือนโป้
เดือนโป้
ผมบอกว่านี่มันแค่น้ำจิ้มแค่เอาเดิม มันยังมีอีกเยอะครับ
อะไรอะ
ถ้าคุณไม่ชอบปลาโป่งนี่ครับกิจกรรมนี่เลยล้วงไหชิงโชค
ล้วงไห
ล้วงไห
ล้วงไหชิงโชคครับผม
จริงหรือเปล่าเนี่ยพอล้วงไปได้รางวัลนะเนี่ย
มีเยอะแยะเลยครับข้างในนี้ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาโรเล็กแหวนทองกำไลข้อมือ iPad iPhone มีหมดเลย
เดี๋ยวยายจะล้วงมาให้หลานเลยนะ
สนใจไหมครับคุณยาย
ล้วงไห
ล้วงไหครับ
จ่ายตังก่อน
20
มีเนี่ย20เอาไปเลยยาย
เอาไปเลย
20
รักเก็บไว้จ้า อันนี้ของเก่านะ
ไปข้างในกันเลย
ขนาดนั้น
แหมหนูเพิ่งได้กันออกมา
นั่นน่ะนี่อะไร
ล้วงไหครับผม
ได้เลย
ได้
ของรางวัลอยู่ในนี้
อยู่ในนี้เลยครับ
ได้เลย
เอามาติดตามชมกันนะครับว่าคุณยายจะล้วงได้อะไรนะครับข้างในจะเป็นไอโฟนหรือจะเป็นนาฬิกาโรเล็กเอามาติดตามชมกันคุณยายล้วงไปแล้วคุณยายล้วงไปแล้วคุณยายชักมือออกมาคุณยายเอามานี่
เห็นมีอะไร
อ้าว
เอ้า เดี๋ยว
นาฬิกาไปไหน
นาฬิกาไปไหนอ่ะ
ก็อยู่ในนี่ไง
เอาทำไมอ่ะ
ก็ล้วงหายไง
อะไรนะ
ล้วงหาย
เลย โอ้ ล้วงหาย
ล้วงหาย
อะไรแล้วอะไรแล้ว อะไรแล้ว
ตีไม่มีเหตุผล
อะไรมีอะไรอีกมีอะไร
เป็นไงบ้างครับเป็นไงครับสนุกไหมฮะล้วงหาย
โอ้สนุกมาก
ครับ โอ้โหเชื่อไหมตื่นเต้นมากเลยไม่เคยมางานไหนที่ตื่นเต้นเท่านี้มาก่อนเลย เล่นแล้วเงียบสนิทเลย เอานี้มีโชว์เลยไม่มีโชว์เลย
มีครับมี
อยากดูโชว์อยากดูโชว์
วันนี้ผมมีเยอะแยะเลย
ถอดแว่นแล้วดูดีนะเมื่อกี้ใส่แว่นมากเลย เอางี้ดูโชว์ดูโชว์
ดูโชว์นะดูโชว์นะผมมีโชว์อันหนึ่งที่แบบว่าสุดยอดมากเลย
อะไร
เป็นการโชว์เมียงู
เมียงู
เมียงูไม่ได้หาดูได้ง่ายนะครับ
เฮ้ย
เป็นการโชว์เมียงูแบบว่าโอ้โหหายากที่สุดในประเทศไทย
เมียงูเหรอ
เมียงูฮะ
เพราะอะไรพี่ทำไมถึงโชว์เมียงู
กูถามจริงแจ็คมึงเล่นอะไรเนี่ย มึงเล่นให้กูตาโพรง
เป็นนักเลงหัวไม้
เป็นนักเลงหัวไม้
มัน character มัน
อ๋อ character มันเอางี้พี่อยากดูเมียงู ไปดิดูดิดู
เดี๋ยวดูไม่ได้ยังดูไม่ได้
อะไร
ทำไมอ่ะ
จ่ายตังค์ก่อน
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ อันนี้ไม่ฮาแต่น่ารัก
เรามาพบกับการแสดงโชว์เมียงู
เดี๋ยวเมียงูเนี่ย
ของแปลก
จริงป่ะ
จริงฮะ
ของแปลกอะไร
ทำไมทำหน้าตื่นเต้นจังเลย
ของแปลกให้กูหยุดเฮ้ยของแปลกเฮ้ยของแปลก พอตื่นเต้นมึงก็ว่า มึงแค่กูทำไงมึงบอกมาเลยไอ้แจ็คมึงเล่นแทน
ปืนมา เรียบร้อยแล้วพี่
แสดงกิตติมศักดิ์ของคณะ
เป็นในคณะ
ในคณะครับ
ในคณะโชว์สองหัว
เมียผม โชว์คนสองหัว
ยังไงก็ไม่สองหัว ยังไงสองหัว
เดี๋ยว จะโยกอีกนานไหม อยากจะดูไอ้สองหัวแล้ว
คนละ50
เดี๋ยวให้น้องแกนดู
ทำไมจ่ายเยอะจังอ่ะ ทำไมจ่ายเยอะ
แจ็คจังหวะนี้ไม่น่า จ่ายไปก่อนจ่ายไปก่อน
เงินจะหมดแล้วเนี่ยจ้างเข้ามาเนี่ยฮะ
ยับอีก
จ้างเข้ามาเนี่ยฮะจ้างเข้ามาเนี่ยเฮ้ยมันจะหมดแล้วนะวะเฮ้ย เจ้า ผมเจ้า
แจ็คหิวอะไรบ้าง ไปหาอะไรกินหลังบ้านไปแจ็ค